ครับคุณผู้ชมพาท่านมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับเป็นการเจอกันระหว่างโปลิศเทโร เอฟซี กับ บีจีปทุมยูไนเต็ด
โปลิศเทโร เอฟซี นะครับในระบบ ห้า สอง สาม นะครับส่วน บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับในระบบ สาม ห้า สอง นะครับอย่างที่บอกว่าชนะเพียงแค่นัดเดียวยิงได้แค่สองลูกเท่านั้นนะครับ
เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ ฝั่งของเจ้าถิ่นโปลิศเทโรครับจะบุกจากซ้ายไปขวา ในครึ่งเวลาแรกนะครับ จังหวะนี้ได้ขึ้นเกมมาก่อนเลยครับทางด้านของบีจีแล้วโอ้โหได้ยิงเลยครับเดโก้หลุยส์ซานโตโอ้แต่ว่ายิงไม่ดีครับสันติภาพจันง่อมนี่เปิดมาให้อย่างสวยที่ยิงข้ามคานออกไปอย่างเหลือเชื่อครับเดียโก้
โอ้โห โอ้โห เริ่มมาไม่ถึงนาทีครับโอ้โหทักทายแบบยังโหดเลยครับดูธีรศิลป์เปิดมานี่มองเห็นแล้วโอ้โหเคาะลูกนี้กลายเป็นว่าบอลมันโดนใต้บอลไปหน่อยครับ
เรียกว่าแผงกำแพงของทางโปลิศเทโรแล้วสุมัญญาเปิดมาอ้าวแล้วจังหวะนี้ว่า
เอ้า
ผู้ตัดสินว่ายังไงครับดิโอโก้ล้มลงไปแล้วผู้ตัดสินไม่เป่า ไม่เป่าจุดโทษมาล้ม จะเอาจุดโทษแต่ผู้ตัดสินไม่ให้นะครับโอ้โหคุณพานุมาตรพันสโมดูครับ
อ่ะดูภาพช้านะครับนี่ครับจังหวะโอ้โหพยายามจะวิ่งตัดหน้านะครับดิเอโก้ ลุยส์โต เนี่ยครับแล้ว
จังหวะเตะมุมของ บีจีปทุมครับสุมัญญาครับเปิดมาแล้ว ยังชิงจังหวะแล้วโอ้โหงัดข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายครับ
โอ้ โห
อูธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โหได้ตวัดยิงแต่ว่าข้ามคานครับ
จับฟาวล์ด้วยหรือเปล่าครับดูฟรีคิกตรงนี้นะครับขึ้นมาเล่นตรงนี้อาจจะมองว่า มีจังหวะที่ไปกระแทกก่อนนะครับก่อนที่จะเล่นของทางธีรศิลป์ตรงนี้ไม่ฟาวล์นะครับเนี่ยจังหวะมือของธีรศิลป์ตรงนี้นะครับที่ออก action ตรงนี้ผู้ตัดสินจับฟาวล์นะครับ
สันติภาพให้มาเอาครับบอลกลับมาที่สันติภาพอีก อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวโก้เปิดมาธีรศิลป์กระทุ้งลูกนี้เข้าไปเลยครับ
เอ้า โอ้โห
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดขึ้นนำจากธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โหประเดิมสนามสวยงามมากครับธีรศิลป์แดงดา
Welcome to Thai League อีกครั้งแล้วก็อีกครั้งครับธีรศิลป์แดงดาครับดูจังหวะนี้ครับจังหวะเปิดมาเนี่ยแล้วสกัดโอ้โหข้ามมาสองคนนะครับ ทั้งคอนไดแล้วไอแซคคอนนี่โอ้โหแล้วคนดิโอโก้เปิดคืนให้บ้างครับจังหวะนี้โอ้โหเคาะยิงลูกนี้เข้าไปก็ จอจอครับตรงนี้ เนี่ยครับ
ดากันบอสโควิดตะลุยมาจ่ายถึงช่องสวยมากครับให้กับเอกชัยเปิดมาโอ้โห
นี่ โอ้โห
โดนมงสกัดเอาไว้ได้ก่อนครับ
โอ้โหแต่ช่องให้กันสวยมากนะครับขึ้นเกมมาตรงนี้ของโปลิศเทโรดูครับโอ้โหเหมือนจะไม่ล้ำนะครับแล้วเปิดมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหฟันฟันดี้ อ่านขาดเลยครับ ผมไม่ไม่โฉบตรงนี้นี่อาจจะถึงเดโก้ชูราป้าได้ครับ
แต่ก็อาจจะถึงฉัตรชัยได้เช่นกัน
ครับ
หน้าปากประตูของทาง บีจี ปทุมก็อะไรครับต้องชิงเหลี่ยมกันนะลงเปิดบอมมาชูลาป้ามงโอ้โห ข้ามคานไปแบบพอมีเสียวครับ
ดูครับจังหวะของณรงค์นะครับ เปิดมาแล้วนี่ครับโอ้โหขึ้นสองคนนี่ยังเบียดขึ้นมาได้ครับ
ประสิทธิ์เปิดยาวมาชูลาป้าพักอกให้กับธีรเทพแล้วพุทธศิลป์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโปลิศเทโร เอฟซี ตามหลัง บีจี ปทุมยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับครึ่งหลังนั้นทางฝั่งโปลิศเทโรจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับเอาละครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับโปลิศเทโรจะลุยจากขวาไปซ้ายบ้างครับ สันติภาพทุ่มให้กับธีรศิลป์กลับมาสันติภาพ เปิดเข้ากลางมา สุมัญญางัดออกซ้ายมาสวยมากโอ้โห แต่ว่า โอ้ เยสเปิดลูกนี้ บอลสุดท้ายลุกไปผมไม่อยู่หัวสกัดมาชิงจังหวะกันสารัตจิ้มได้แต่ว่าบอลพัดลักมาตรงนี้เอาเลยครับมาเก็บตกได้ครับธีรศิลป์ขยันให้มาที่ดิโอโก้ดิโอโก้ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแต่ว่ามันจุดเริ่มมาจากความขยันของธีรศิลป์แดงดาครับที่ไปเอาบอลมาได้แล้วก็จ่ายมาให้กับดิโอโก้ดูครับดูสองคนนี้เขาเล่นกัน
ดูครับโอ้โหให้มาแล้วแตะเข้ากรอบเนี่ยครับโอ้โหมองบอลแล้วก็กดลูกให้กลายว่าจะอัดเสาแรก แล้วเนี่ยครับไม่ตรงกรอบอะครับโอ้โหบอลมันเป็นหลังเท้าออกไปหน่อยครับ
สารัตเปิดลูกนี้มาพุ่งพุ่งกับบอลตกพื้นยิงลูกนี้เรียบร้อยสิครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้ โอ้ โห
บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้จากชาตรีฉิมทะเลครับ
โอ้โหประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับชาตรีฉิมทะเลครับ ที่โทนได้ว่าไว้อ่ะเดี๋ยวดูภาพช้าครับดูสารัตเปิดมาแล้วนี่ครับมงแล้วโอ้โหมีไปเขี่ยให้นิดนึงครับยิฟราน เขี่ยตรงนี้กลายเป็นตั้งให้แล้วยิงโอ้โห วันนี้เล่นกองหลังแต่ยิงเป็นกองหน้าครับเพราะว่าอาชีพหลักคือกองหน้าครับยิงแบบไม่หายเลยครับ โอ้ยิงมันเท้าดีเหลือเกินครับชาตรีนี่ครับสะใจเลยครับ
คือ
ทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีตอนนี้ ครบแล้วนะครับอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับจากสนามบุญญจินดาโปลิศเทโร เอฟซี ครับแพ้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองครับ